ขอแนะนำชุดสุดคุ้มสำหรับใครที่มีอาการเป็นถุงน้ำ เป็นก้อนเนื้อ เป็นซีสต์ที่หน้าอกนะ ทานคู่กันนะ ช่วยยับยั้งเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย ลดความอักเสบนะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันด้วย แล้วก็เสริมสร้าง เอ็น เค เซลล์นะ ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาว ซึ่งต้านสิ่งผิดปกติในร่างกายสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถทักแชทมาปรึกษาที่เพจของเราได้เลยทุกคน